กลับเข้าสู่รายการเปิดดวงเฮงเฮงช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะ หลังจากที่เบรกแรกของเราเนี่ยก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับพระพิฆเนศเบรกนี้นะคะก็มาเมาส์ข่าวบันเทิงกันนิดนึงกว่าอาจารย์นะคะเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นประเด็นที่แบบว่า
อืม
talk of the town มากเลยสำหรับประเด็นของพี่เปิ้ลนาคอนพี่วิลลี่จากทีมสารแนนั่นเองนะคะเกิดอะไรขึ้นดวงเขาผกผันยังไงคะอาจารย์
ใช่ คืออย่างนี้ครับน้องเอ็มแล้วก็ท่านผู้ชมรายการทางบ้าน
ค่ะ
ก็มีอยู่สารแนก็มีอยู่สามท่านที่เป็นผู้บริหารหนึ่งวิลลี่แมคกินทอส
ค่ะ
สองเปิ้ลนาคอนศิรา นะครับศิราชัยสามเสนาหอย
ค่ะ
คราวนี้นะครับข่าวออกมาว่าบิลลี่สั่งปลดฟ้าผ่า เปิ้ล
ค่ะ
นะครับ อาจารย์มาดูพื้นดวงของเปิ้ลแล้วนะครับเปิ้ลเกิดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองห้าศูนย์เจ็ดวันจันทร์ปีมะโรง
ค่ะ
นะครับปีมะโรงนะครับปีมะโรงคือปีงูใหญ่เข้าถึงใช้ชื่อว่านาคร นาครหรือนาคาแปลว่าพญานาคนั่นเอง
อ่าค่ะ
นะครับคราวนี้นะครับมาเน้นคำว่าเกิดวันจันทร์ไว้ก่อน เกิดวันจันทร์นะคราวนี้วินรี่นะครับชื่อจริงชื่อเริงฤทธิ์ฟังนะ เริงฤทธิ์แล้วนะ
ค่ะ
เกิดวันที่สี่เมษายนสองห้าหนึ่งสามนะครับวันเสาร์ เทวดาประจำวันเสาร์นะคืออะไรรู้ไหมนี่เลย
องค์ไหนคะอาจารย์
นะครับ เทวดาประจำวันเสาร์ก็คือพระราหู ทรงเสือ ส่วนเทวดาประจำวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย เทพบุตรรูปงาม ทรงอาชาม้าสีขาว
ค่ะ
จะไปสอดคล้องกับคุณภาวนาชนะจิต ที่มีอุบัติเหตุเมื่อเร็ววันนี้เป็นลมหน้ามืดตอนนี้ตำรวจสรุปสำนวนมาคร่าวๆก่อนว่าเป็นลมหน้ามืดแล้วก็
อืม
ตกลงมาในคลองขาดออกซิเจนตายก็เป็นคำทำนายที่อาจารย์เอนถ่ายไปแล้วว่าดารามีอายุจะอุบัติเหตุเสียชีวิตเร็วที่สุดไงนะครับคราวนี้คุณภาวนาชนะจิตเนี่ยแกเกิดวันจันทร์
ค่ะ อืม ค่ะ
วิบากกรรม เกิดวันเดียวกับคุณเปิ้ลเลยนะครับแล้วคุณภาวนาชนะจิตเนี่ยเธอชื่อจริงนะชื่อว่าอรัญญาพร
ค่ะ
เหล่าแสงทอง นะครับถามว่าทำไมคนเกิดวันจันทร์ ถึงมีวิบากกรรมเยี่ยงนี้
แสดงว่าคนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ก็แนะนำนะครับเพราะว่าใครที่เกิดวันจันทร์นะครับช่วงนี้ให้ไปไหว้พระราหูซะนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ไหว้ที่ไหนได้บ้างคะอาจารย์พระราหู
ไหว้ได้ทุกที่นะครับโคสอัพครับ
อ่าทีมงานค่ะ
นะครับ ไหว้ได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นวัดแถว สวนสัมพลานนครปฐม
ค่ะ
วัดศรีสะทองก็ได้ใกล้บ้านท่านก็ได้นะครับให้ไปไหว้พระราหูด้วยลูกจันทร์ลูกจันทร์หอมนะครับเพราะว่าดวงท่านตอนนี้ก็เหมือนกับที่อาจารย์รักนะครับเลขานิเทศก็นับถือเป็นครูบาอาจารย์อีกหนึ่งท่านเพราะว่าท่านทรงคุณวุฒิ
อืม ค่ะ อืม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  ค่ะ
ได้บอกไว้แล้วว่าช่วงนี้พระเสาร์ครองเมือง เรียกว่าดาวพระเสาร์นี่กำลังเลิงอำนาจ
อืม
เช่นเดียวกันเลยนะครับบิลลี่ที่จริงที่เริงฤทธิ์ก็แสดงอิทธิฤทธิ์เลยสั่งปลด
ค่ะ
เปิ้ลนาคอนแต่ภาพรวมก็คือว่าบางครั้ง วิกฤตเป็นโอกาส
อืม
แต่ที่อาจารย์เห็นสมาธินะครับถึงเปิ้ลนาครจะโดนปลด
ค่ะ
เร็วๆนี้จะมี ลักษณะของโปรเจกต์ตัวใหม่ขึ้นมาพังงาดเลย
ขึ้นมา
สามคนนี้อาจจะได้มารวมแล้วก็จับมือกันใหม่อีกลักษณะหนึ่งก็ได้ซ้ำ
เดี๋ยวอาจารย์มันจะเกี่ยวข้องกับเขากำลังเมาส์กันอยู่หรือเปล่าว่ามันจะมีการโปรโมงโปรโมทหรือว่าจะมีอะไรแอบแฝงอะไรหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเขาโปรโมทยังไงก็ก็สุดแล้วแต่จะวิจารณญาณเอาแต่ว่าถ้าเป็นในทางของอาจารย์เอคือเร็วๆนี้นะครับคุณเปิ้ลคุณเสนาหอยแล้วก็คุณวินรี่นะครับจะได้มาจับมือ
ค่ะ อ่ะ มีโปรเจกต์อะไรร่วมกันแน่นอน
ชัวร์ชัดเจนเลยนะครับ
รอลุ้นกันละกันว่าจะเป็นจริงอย่างที่อาจารย์เอทำนายไว้หรือเปล่า
แต่ก็เป็น ผลดีของประชาชน
ค่ะ
ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยผู้บริโภคจะได้กำไร เขาจะทำอะไรก็ทำกันไปแต่พวกเราได้กำไรก็แล้วกันนะครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ใครที่เกิดวันจันทร์ให้รีบไปไหว้พระราหูซะ
ค่ะ อ่า
ที่วัดไหนก็ได้โดยไม่ต้องใช้ของดำแปดอย่างแต่ถ้าท่านอยากจะใช้ก็ใช้ไปแต่ถ้าเชื่อในศาสตร์ของอาจารย์เอศาสตร์อาจารย์เอเท่านั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ลูกจันหอม
ลูกจันหอม
นะครับเท่าอายุของท่าน
ลูกสีเหลืองๆเล็กๆหาหาลำบากเหมือนกันอาจารย์
ถูก ก็ต้องพยายามหน่อย
เราต้องพยายามหน่อย
นะครับต้องพยายามหน่อยนะครับถ้าเป็นศาสตร์ของอาจารย์เอแต่ถ้าเป็นศาสตร์ของอาจารย์คนอื่นก็สุดแล้วแต่ท่านจะวิจารณญาณเอาเองไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
ค่ะ ค่ะ เอาตามตามสะดวกก็ได้นะที่ว่าคุณหาได้จะได้ไม่ต้องลำบากกันด้วยนะคะอาจารย์ขามา
ได้ ครับ ครับ
เริ่มดูดวงให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาพร้อมหรือยังคะอาจารย์
พร้อม
แต่ว่าอาจารย์ อาจารย์ทำเนียนนั่นเนี่ยอาจารย์ลืมอะไรหรือเปล่า
<laughs> นิ่งนิ่ง
อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะเปิดดวงตาเนี่ยโชว์คุณผู้ชมทางบ้าน
อ่ะมาเปิดให้ก่อนนะครับ
ค่ะ
มา
แทนแทน
ขออนุญาตเปิดเป็นภาพกันแล้วกัน
เอ้าอาจารย์น่ะศรีธนญชัยมาแล้ว
นะครับกล้อง
ค่ะ
close up นะครับก็คือว่า
เดี๋ยวอันนี้เป็นภาพใครคะเนี่ยอาจารย์
เป็นภาพของอาจารย์สมัยที่ออกอัลบั้มนะครับ
นานนานหรือยังคะอาจารย์
เเมื่อปี สองพัน สองพัน สังเกตที่ดวงตานะครับดวงตาใกล้นิดได้ไหมครับ
ทีมงานรบกวนซูมอีกนิดนึง
นะครับ
อาจารย์เคยเป็นนักร้องลูกทุ่งด้วยเหรอคะอาจารย์
อาจารย์เคยออกอัลบั้มลูกทุ่งชื่อว่าวอนพ่อนเรศวรแต่งเองด้วยสังเกตที่ดวงตานะครับดวงตาดำนะครับแล้วก็จะมีรัศมีสีเทาสองข้างเท่ากันเลยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดรัศมีสีเทานะครับก็อาจารย์ทำให้มองเห็นสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรบางครั้งเลยเถิดไปถึงอดีตชาติคนได้ แล้วก็สิ่งที่ทำนายมาทั้งหมดมีหลักฐานยืนยันนะฮะมันไม่ได้ทำนายวันนี้จะเกิดในปีสองปีมันเกิดวันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์แค่นั้นเองนะครับก็นะฮะอันนี้ก็เห็นกันแล้วนะครับ
โอ้อาจารย์หนูว่าคนผู้ชมทางบ้านเขาต้องไอ้นี่แน่เลยว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่ถอดแว่นตาดำของตัวเอง
ถ้า เก็บไว้ขายนานๆหน่อย
อ๋อเก็บไว้ขายนานๆแต่ว่าเอ็มยืนยันละกันเพราะว่าเอ็มเนี่ยเคยให้อาจารย์ถอดให้ดูแล้วล่ะไม่ใช่คอนแทคเลนส์จริงๆแล้วก็ดวงตาเป็นประกาย
คืออย่างนี้ครับน้องเอ็มครับ เรามาจัดรายการกันขนาดนี้เป็นรายการสด
ค่ะ อืม
ทุกคำพูดที่อาจารย์กับน้องเอ็มพูดไปมันเป็นหลักฐานมัดตัวเอง
ค่ะ
ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามีคนไปแจ้งความเนี่ย
อืม
ถ้าอาจารย์เอใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยก็หาหลอกลวงประชาชนมันแจ้งความจับได้นะ
ค่ะ อืม
ข้อหาต้มตุ๋นหลอกลวงแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์เข้าตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดไปอาจารย์เอเกี่ยวกับเรื่องดวงตารับผิดชอบคำพูดทุกคำพูดนะครับถ้าใครนะครับอยากจะมาทดสอบกลางรายการได้อันนี้ไม่ได้
ค่ะ
ท้าทายแต่ว่าถ้าท่านสงสัยก็มามาดูกันได้
ค่ะ อ่าอาจารย์หานิดนึงแล้วแว่นตาดำเนี่ยมันช่วยอะไรอาจารย์ได้คะ
นะครับยินดีนะครับ คืออย่างนี้ครับ อาจารย์เคยบอกว่าเมื่อคราวที่แล้วที่เราบอกว่าคนเรามีออร่าในร่างกายก็คือว่าเปล่งแสงรัศมีนะครับบางคนนะหน้านวลแสดงโอ้โห
ค่ะ อืม
ไปทำบุญมาอิ่มเอิบโอ้โหวันนี้ทำไมรัศมีหน้าเธอนวลจังเลยแสดงว่าองค์ทวยเทพตามสถิตมาด้วย
ค่ะ
อาจารย์เอนะครับดวงตารอบดวงตามีสีเทาแสดงว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่ดวงตารัศมีถึงได้เปล่งประกายรอบดวงตาสีเทาเหมือน รัศมีของดวงอาทิตย์
อืม
ดวงตาคนนี้ก็บอกแล้วสามารถจะมองเห็นนู่นนี่นั่นแต่ก็ไม่ได้เห็นแบบว่า
ค่ะ
ตลอดเวลา
อ่า
อยากจะเห็นถึงจะเห็นแต่ถ้าไม่อยากเห็นต้องใส่แว่นอำพรางเพราะว่าบางทีไปเดินตามริมถนนหนทางขับรถนะครับเห็นเยอะแยะไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าถอดแว่นเขามองมาปุ๊บ
ค่ะ
เขาเห็นดวงตาอาจารย์เอเขาก็รู้ว่าไอ้นี่เป็นคนพิเศษแสดงว่าเห็นเขาด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเขามาทักทายจะทำไงเสียสมาธิ
ค่ะ อ๋อ
กลัวผีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่กลัวนะครับเพราะว่าเกิดเป็นคนสิ่งที่มองไม่เห็นถ้าเรามองเห็นในบางทีมันระแวงไปทั่วเลย
อาจจะตกใจได้ อืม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 
นะครับอ่ะ
โอเค เป็นอันกันเข้าใจกันแล้ว
เข้าใจแล้วนะมา
นะคะอ่ะตอนนี้นะคะก็มีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยโทรเข้ามานะคะ คุณชาติกลับศรีอ่อนนะคะ ย่ออักษรย่อมาออ่างน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันที่ยี่สิบหก
ครับ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถามเรื่องของอนาคตค่ะอาจารย์ นะคะ
เกิดวันที่อะไรนะ
เกิดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ สองสาม ค่ะ
สองสามนะครับคุณชาติครับถ้ามองดูอยู่ขณะนี้ให้มองไปที่มือข้างซ้ายนะครับอาจารย์เอนับสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สมาธิปรากฏครับถามเรื่องอนาคตคุณชาติครับอนาคตคุณนะครับคุณไปทำบุญนี่ก่อนนะครับสมาธิปรากฏเห็นสุนัข คุณมีเจ้ากรรมนายเวรอดีตชาตินะครับคุณเคยทำร้ายแล้วก็เลี้ยงดูสุนัขแบบอดอดอยากอยากนะครับคุณถามถึงอนาคตถ้าคุณอยากจะมีอนาคตที่รุ่งโรจน์มีกินมีอิ่มมีใช้นะครับคุณเห็นสุนัขจรจัดที่ไหน มีโอกาสครั้งใดให้อาหารเขาด้วยนะครับทุกครั้งที่มีโอกาสไม่ได้บอกว่าต้องทำกี่ครั้งต่อเนื่องและนะครับ
ค่ะ
คุณต้องไปหา ทับทิมแดง
ทับทิมแดงนะคะ
ทับทิมแดงนะครับ มาสวมใส่เป็นเรือนแหวนประดับนิ้วซะ พลังอำนาจบารมีแห่งจักรวาลจะสถิตคุณและคุณจะทำมาหากินแบบ อยู่ตัวแล้วก็อย่าลืมทำบุญแบบลักษณะของชาวพุทธด้วย
ค่ะ อืม
นะครับอนาคตคุณจะดีครับแต่ระวังคุณจะมีปัญหาเรื่องสุภาพสตรีคุณเป็นคนค่อนข้างจะใจอ่อนนะครับเรียกว่าระวังจะเกิดรักสองเศร้าเข้าก็แล้วกันนะครับอย่างอื่นไม่มีอะไรครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ รักสองเศร้า เคยได้ยินแต่ว่ารักสามเศร้านะอาจารย์นะสองเศร้าก็คือหนักหน่วงแล้ว
สองเศร้าก็คือทะเลาะทะเลาะกับแฟนตัวเอง
ค่ะ
ครับ
อ่า นะคะ อ่า มาที่คุณ ตรงตรงใช่ไหมคะ สี่ มิถุนายน สองห้าสามสอง ค่ะ จะเปิดร้านขายอาหารเล็กๆ จะไปรุ่งไหมครับอาจารย์
สามสองนะครับคุณตรงตรงมองไปที่มือข้างซ้ายนะครับอาจารย์นับสามคุณตรงตรงหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สมาธิปรากฏครับคุณตรงๆเปิดไปเลย เปิดร้านอาหารไปเลยแต่ต้องเปิดเล็กอย่าเปิดใหญ่นะครับเปิดเล็กดูทำเลที่ตั้ง นะคุณตรงๆต้องดูทำเลที่ตั้งเปิดเล็กอย่าเปิดใหญ่แล้วก็อย่าขายถ้าขายอาหารอย่าขายสัตว์ใหญ่จนเกินไปถ้าขายอาหารประเภทอาหารสดอาหารตามสั่งได้แต่ห้ามขาย สัตว์ที่ไร้เกล็ด
สัตว์ไร้เกล็ด
ปลาไหลต้มเป็ด
อ๋อปลาไหลห้าม
ปลาดุกห้าม
ปลาดุกห้าม
ปลาบึกห้าม ปลาสวายห้ามนะครับเพราะคุณจะมีเจ้ากรรมนายเวร
โอ้ปลาบึกห้ามด้วยเหรอ ค่ะ
เกี่ยวกันนี่เลยคอสอัพครับ
แต่ละภาพนะอาจารย์
คุณจะมีเจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับน้ำเลยอดีตชาตินะครับภาพปรากฏว่าอดีตชาติครั้งหนึ่งคุณเคยจมน้ำตาย นะครับนั่นคืออดีตชาติเชื่อฟังไม่เชื่อฟังขำๆนะครับให้คุณหลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำแล้วก็ไป ทำบุญโดยการ ให้อาหารปลาสวายซะที่วัดไหนก็ได้ที่เขามีการ ทำบุญด้านนี้นะครับคุณตรงๆแล้วถ้าเมื่อคุณทำแล้วนะครับสิ่งดีงามคุณขยันด้วยสมาธิปรากฏว่าจะไปในทิศทางที่เหมาะสมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม ค่ะย้ำอีกทีนะคะสำหรับที่ปลาที่ไม่มีเกล็ด
ถูกต้อง
นะคะที่มีเกล็ดก็สามารถขายได้อยู่
ขายได้อยู่นะครับ
นะคะค่ะข้อความต่อไปค่ะคุณจิรานุวัฒน์นะคะยี่สิบสองพยสามสิบตอนนี้เรียนปโทอยู่จะจบไหมจบแล้วทำด้านบริหารได้ไหมครับ
คุณจิรานุวัฒน์นะครับคุณอายุยี่สิบห้าปี ถูกไหมเพราะว่าปีสามสิบปีนี้ห้าสิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบห้าปีเป็นเบญจเพสรอบแรกของคุณนะครับคุณไม่ได้บอกว่าเกิดวันอะไรมานะครับถ้าคุณบอกนะอาจารย์จะบอกเอ่อเกี่ยวกับอัญมณีที่เสริมดวงคุณด้วยนะครับคุณถามว่าจะจบไหมถ้าจบแล้วจะทำงานบริหารได้หรือเปล่านะครับให้คุณมองไปที่ข้อมือข้างซ้ายของตัวคุณเองอาจารย์นับสาม หนึ่ง สอง สาม สมาธิปรากฏครับคุณจบแน่ๆและสิ่งที่คุณทำมานะครับคุณจะต้องผูกพันแล้วก็นำเครื่องคอมพิวเตอร์มาใช้ด้วย นะครับถึงตรงนั้นคุณจะต้องมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพกติดตัวไว้ตลอดเวลาเพราะว่าเจ้าคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะเสริมสร้างรายได้แล้วก็จะเสริมสร้างงานให้คุณอย่างมากทีเดียวเรียกว่าคุณทำงานอยู่กับที่ก็ได้หรือว่าคุณทำงานออฟฟิศก็ได้จะมาต่อยอดเสริมสร้างงานให้คุณครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์จัดการซะนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เพิ่งจะเปิดดูรายการเฮงๆครั้งแรกเนี่ยนะคะต้องบอกไว้ก่อนสาเหตุที่อาจารย์ให้ยกข้อมือซ้ายเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจุดชีพจรใช่ไหมอาจารย์
อืม ถูกต้องเลย
ค่ะนะคะคือชีพจรมันสามารถบ่งบอกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็เวลาเราไปหาหมอหมอเขาจะ
ค่ะ
เอ่อนับการเต้นหัวใจเขาจะเอานิ้วหมอเนี่ยนะกดไปที่นี่แล้วเขาจะมีหูฟังก็เต้นตึ๊กๆนะครับนี่คือศาสตร์ที่อาจารย์เอคิดค้นขึ้นมาเดียวเป็นหนึ่งเดียวในโลกครับศาสตร์นี้
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะนะคะต่อไปค่ะคุณชะเอมค่ะแปดกุมภาพันธ์สองห้าค่ะการงานและอยากทราบน้ำจะท่วมอีกไหมคะอาจารย์
แปดกุมภาสองห้า
เป็นคำถามที่ อาจารย์หลายๆท่านโดนถามเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม
ปีนี้อายุสามสิบคุณชะเอมนะครับอ่ะให้คุณมองไปที่ข้างซ้าย นับสามนะ หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สมาธิปรากฏครับการงานคุณไปลักษณะที่ว่าไม่เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ระวังเรื่องคนใกล้ตัวข้าทาสบริวารหรือเพื่อนฝูงเท่านั้นเองเขาบอกว่าแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจในมนุษย์มันแสนสุดจะลึกล้ำเหลือกำหนดอันถวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนนะครับคุณจะเสียหายก็มาจากคนใกล้ตัวเท่านั้นหนักแน่นดังขุนเขานะครับแล้วก็สิ่งทุกอย่างจะปรากฏในทิศทางที่ดีถามว่าน้ำท่วมไหมนะครับให้โทรไปหาผู้ว่าเอาไม่ใช่อาจารย์เอนะครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์เอยังเตรียมยกของอยู่เลยตอนนี้
<laughs> เรื่องภัยพิบัติบางทีมันก็คาดการณ์ไม่ได้นะอาจารย์นะอ่าข้อความต่อไปค่ะคุณอนัทค่ะ
นะครับ อาการไม่ได้จริงๆนะครับ
สิบเก้า เมษายน สองห้าศูนย์หก ค่ะ การเงินการงานครอบครัวด้วยค่ะ
คุณอนัทการเงินการงานครอบครัวนะครับคุณอนัทให้คุณมองไปที่มือข้างซ้ายนะครับ สมาธิปรากฏครับสองห้าศูนย์หกปีเถาะปีกระต่ายปีนี้อายุประมาณสี่สิบเก้าย่างห้าสิบคุณอนัท ครอบครัวคุณค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีแต่ระวังนะครับไอ้ตัวเล็กๆข้าทาสบริวารหรือลูกหลานคุณจะออกซ้ายออกขวาแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่าคุณคือที่ตั้งแห่งบารมีอยู่แล้วค่อยพูดค่อยจาไปก็แล้วกันนะครับอาจารย์เน้นนิดหนึ่งนะครับคุณอนัทเห็นนี่ไหมนะครับ close up ครับนะครับเจ้ากรรมนายเวรของคุณคือตัวนี้เลย
เสือนะคะ
นะครับเสือ
ค่ะ
นะครับเป็นเสือด้วยก็เรียกว่าฝันเห็นเสือเห็นจระเข้ ไปบนบานศาลกล่าวอะไรกับใครไว้ ไปบนบานศาลกล่าวอะไรกับใครไว้ก็ตามนะครับเขามาทวงถามแล้ว
อ๋อ ค่ะ แล้วทำไมต้องออกมาเป็นรูปของเสือกับจระเข้ด้วยคะอาจารย์เอ็มอันนี้เอ็มสงสัยเอง
เคยได้ยินนะฮะตอนที่พระนเรศวรมหาราชกำลังจะไปกระทำยุทธหัตถีกับองค์พระมหาอุปราชา
ค่ะ
ท่านทรงนิมิตไปว่าได้มีน้ำหลากมาและมีจระเข้ใหญ่นะครับล่องมาตามน้ำในฝันนั้นท่านไม่ได้เกรงกลัวเลยกระโดดลงไปนะครับสู้ฟัด
อ่า ค่ะ
ฆ่าจระเข้ตัวนั้นถึงตายหลังจากนั้นโหรก็ทำนายว่าจระเข้ตัวนี้คือบุตรแห่งพระเจ้าสิบทิศบุเรงนองก็ได้กระทำยุทธหัตถียุทธหัตถีคือ
อ่า ค่ะ อ่า
การสู้กันโดยที่พระมหากษัตริย์สององค์เนี่ยใช้
ค่ะ
ของง้าวฟันกัน
บนบนหลังช้างค่ะ
นะครับ และได้สังหารพระมหาราชาฟันขาดสะพายแล่งคาคอช้างตั้งแต่ไหล่ข้างซ้ายลงมานะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
คนที่ไปบนบานอะไรเอาไว้แต่ไม่ได้บอกว่าจะแก้บนนะครับเข้ามาทวงแล้วบางทีเราไม่รู้ให้แก้บนได้ที่วัดไหนก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้วยดอกบัวสีชมพูสามดอกดอกบัวสีชมพูสามดอก
อืม
ทองคำเปลวเก้าแผ่นติดที่องค์พระประธานในโบสถ์ด้านนั้นแล้วร้องขอไปว่า ข้าพเจ้าได้เคยไปบนบานศาลกล่าวแต่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้รู้ว่าได้บนอะไรไว้บ้างขอแก้เคล็ดแก้บนโดยดอกบัวเก้าดอกสามดอกนะครับแล้วก็ทองเก้าแผ่น
ค่ะ อ่า ค่ะ
ขอให้สิ่งที่บนบานนั้นได้
ได้หลุดขาดจากกัน
หลุดขาดจากการ
อ๋ออันนี้สำหรับคนที่จำไม่ได้ว่าตัวเองไปบนบานศาลกล่าวไว้ก็ใช้วิธีของอาจารย์ได้
ใช่ ถูกต้องเลยนะครับแล้วเขาถามอะไรอีกนะ
ค่ะ นะคะพอแล้วไหมอาจารย์เดี๋ยวเราพักเบรกแล้วพอแล้วถือว่าเขา
เอามา
<laughs> มีบุญกับเราแค่นี้พอ
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> นะคะช่วงนี้เราพักเบรกกันแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าก็กลับมาดูดวงให้กันต่อนะคะกับรายการเปิดดวงเฮงๆค่ะ
อ่า